สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีวันท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ วันนี้มีที่ดินริมน้ำนะครับ ริมแม่น้ำน้อยนะครับ แต่เปรียบเสมือนแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยนะครับ ตรงนี้กว้างราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ นี่นะครับ แม่น้ำน้อยนะครับ พื้นที่ที่ดินแปลงนี้นะครับ หนึ่งไร่สองงานหกตารางวาตามโฉนดนะครับ แต่พื้นที่จริงๆอาจประมาณสองไร่กว่านะครับ สองไร่กว่าๆนะครับ นะครับ พื้นที่แปลงนี้ติดน้ำราวๆ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมตรนะครับ ติดน้ำ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมตรนะครับ แล้วก็ติดถนนซอยนะครับ พื้นที่แปลงนี้ติดถนนซอยราวๆ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ พื้นที่แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ อยู่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นั่งรถมาจากกรุงเทพนี่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนซอยแต่บรรยากาศของที่ดินเนี่ยน่าอยู่น่าอาศัยมากเลยนะครับ นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ พื้นที่นี่ก็เท่ากับบ้านใกล้เรือนเคียงเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องถมที่เลยนะครับ สามารถสร้างที่พักที่อยู่อาศัยได้เลยนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะครับ ราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ็ดล้านบาทนะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ ราคานี้นะครับ เจ้าของเปิดมา เจ็ดล้านบาทนะครับ สำหรับพื้นที่เกือบสองไร่ หรือว่าพื้นที่จริงๆ สองไร่กว่านี่ เจ็ดล้านบาท ติดแม่น้ำน้อยกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนี่ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบริเวณพื้นที่นะครับ นี่บริเวณริมน้ำนะครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมงนิดๆนะครับ แดดร่มลมตกลมเย็นสบายมากเลยนะครับ มีวิถีชีวิตของชาวบ้านอยู่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเป็นบ้านเรือนไทยสองหลังนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตรงนี้ก็พื้นที่บางส่วนก็ได้ปลูกต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงต้นอะไรไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เป็นพื้นที่อีกริมแม่น้ำอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งคิดว่าน่าสนใจอีกแปลงนึงนะครับ สำหรับคนราคาไม่ถึงสิบล้านนะครับ แปลงนี้เป็นเดินทางนะครับ มาจากกรุงเทพนะครับ สะดวกสบายใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เดินทางเข้าเมืองอยุธยาก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เป็นพื้นที่อีกแปลงเดินทางไปถนนสามสี่เจ็ดนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่แปลงนี้นะครับ พอสุด พอสุดตรงมุมตรงนี้แล้ว ก็จะบานออกไปนะครับ ตรงนี้ทำร้านอาหารได้นะครับ ทำคาเฟ่กาแฟหรือว่ามีการล่องเรือนะครับ นู่นแนวของที่ดินริมเสานู่นเลยนะครับ ริมเสาริมถนนตรงนู้นเลยนะครับ จนกระทั่งรั้วกำแพงบ้านนี้เลยนะครับ แนวที่ดินถือว่ากว้างจริงๆนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณแม่น้ำนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะครับ เจ้าของที่ก็ปลูกมะม่วงเอาไว้นะครับ นี่ ออกดอก จะออกผลอยู่แล้วนะครับ เป็นมะม่วง ทาบกิ่งนะครับ เสียบยอดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูถนนใหญ่นิดนึงนะครับ สนอกสนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ เก้า สอง แปด นะครับ นี่มะม่วงครับ ออกดอกออกผลแล้วนะครับ บนพื้นที่ดินแปลงนี้นะครับ พื้นที่จริงๆเท่ากับพื้นที่ของชาวบ้านเลยนะครับ แต่ถ้าจะถมก็ถมอีกนิดหน่อยนะครับ นี่จากถนนถึงที่ดินนี่อีกนิดเดียวนะครับ นี่ เป็นถนนซอย ที่เข้าหาที่ดินนะครับ นี่ นะครับ นี่ บริเวณที่นะครับ ซ้ายขวาก็จะมีบ้านเรือนอาศัยอยู่นะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ ซอยติดถนนซอยนี่นะครับ เดี๋ยวไปทางนู้นเลยนะครับ ถนนซอยนะครับ รถก็วิ่งสวนกันได้นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ติดถนนซอย เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งซึ่งน่าสนใจอย่างมากนะครับ สนอกสนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ เก้า สอง แปด นะครับ ที่ดินสวยๆ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แปลงนี้หนึ่งไร่สองงานหกตารางวานะครับ แต่พื้นที่จริงๆมีสองไร่กว่านะครับ นะครับ ราคาเจ็ดล้านต่อรองกันได้นะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ